โอเค
จ้าเอ๋ สวยๆทั้ง
ลูกสิ ก็ค่อยๆรัก โอ้ ลูก
ฮัลโหล วันนี้เราอยู่กันที่ Rose Farm ค่ะ
เรามาทำอะไรกัน
เก็บเชอร์รี่ค่ะ
เชอร์รี่ใครชอบเชอร์รี่ยกมือขึ้น ไหนไปเก็บเชอร์รี่อะไรเราไป
และที่ไป
พร้อมยัง
เก็บตรงไหน
น้องอยากให้เก็บให้ เมซี่กับเลมี่
โอ
White cherry เหรอ
้น่ารักจัง
Let's go
ไปทางไหนก่อนดี
แต่พี่จะไปดู white cherry ก่อน
โอเค
อ๋อไป18ไปก่อน
เราจะไปดู white cherry ไม่เคยกินเหมือนกัน เคยกินไหม
ไม่เคยค่ะ
เด็กตื่นเต้นวิ่งไปแล้ว ขนาดนั้นเลยนะล่ะ เด็ก happy โอ้โห เจเจเอากี่ถังดิ
44
หวยออก44เหรอ
เจ็บ
43เราไม่ครบ44นิต้าจะไปเอาอีก44ถัง
พูดไปเรื่อย
น้องชอบกินเชอรี่น้องก็เลยกินเชอรี่เต็มบนหน้าน้องเลย
ปลูกเชอร์รี่ไหม
แบบไปทำอะไร
แปะไปดูให้ไง
แปะไปวิ่งไปดู
ไปดูให้จะได้ไม่
อันนี้คือเชอรี่อะไร
ต้องไปไปมามา
เรามาอยู่แถวนี้กันดีไหมชอบไหม ได้กินเชอรี่ตลอด
ดูดิ
น้องอยากเก็บ
เลยนะ
มี mountain เป็นของตัวเองด้วยนะ
เออตื่นมาปุ๊บมี mountain เลย
ดูดิ ข้างหลังเป็น mountain
เอาไหม
Doesn't look very interesting.
Wake up and then oh,
ตื่นมาโอ้กู๊ดวิว
my mountain.
เอออากาศดีเลยนะ
I would rather
เอาไหม
catch them up.
ตื่นมาอาจจะมีแคนการูมาเป็นเพื่อน
อยู่จะมีแกงการูอยู่เนี่ยหลังบ้านเลยนะ
ดีไหมน้อง ไป ตามเด็กเมืองไม่เคยเข้าป่า วิ่งไปเลย อันนี้คือแอปพลิคอร์ดป่ะหมามิ ใช่ป่ะ ฮะ
ลูกฟิกอะ
คืออะไรป่ะ
ชิมก่อน
นี่เหรอ
white cherry อร่อย อ่ะ ชิม
white cherry เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ไง นี่ไงมาทางนี้ เออ น้องเก่งมาก ไป ตามแปะมาเลย
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่
ตุ้งตุง
ดูดิ
สวยนะ เนี่ย ลูกนี้เลยกินเลย
มันไม่ใช่แบบเชอร์รี่ธรรมดา
โลชิมดู
ไหน กู๊ดไหม
Yeah.
อืม
ไหนกินโชว์หน่อยสิ
Oh yeah, I forgot them.
อืมอร่อยเปรี้ยวๆเลย
โอ้ย ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็น color เฉย
อร่อยไหม อ่ะใส่โอ้มีเจ้าถิ่นคอยดูแลด้วยอ่ะ เจ้าหมาน้อย เนี่ย white cherry โอ้นี่ไง อันนี้ white กว่าอีก
Yes
ไหนลองอันนี้ดิ
แบบนี้แปลว่ามันชันไหม
ต้นธรรมดา
อันนี้ white cherry มันจะไม่แดง มันจะเป็นแบบครีมครีม
ไม่มีขายในมาร์เก็ตด้วย
รสชาติมัน
ที่ตกแบบนี้
เกือบเกือบจะเหมือนกันนะ แต่มันก็ไม่เหมือน
นี่ของ
อันนี้ red cherry
ไม่เคยเก็บเลย
แบบปีลองชิมให้แบบปีชิม
นะ อันไหนอร่อยกว่า
ชอบไว้มากกว่าเพราะ
white อร่อยกว่า
เป็นไง พอได้กินไว้แล้วลืมเล็ดเลย
เออไว้อร่อยกว่าแบบปีลองชิมดู
อ่ะมีลอง red ดูสิ อืม ใช่
ใช่ไหม
อืม
มันมีเสน่ห์อ่ะ
อันนู้นมันฉะมันแบบมันมีรสของมันอ่ะ
ใช่ มันมี อันนี้คือมันหวานแล้วก็แค่นั้นเลย แต่พอได้กินไว้ปั๊บ
เออ
มันหวานแล้วมันมีความ sweet
ไปเก็บไว้ก่อน
สรุป white cherry อร่อยกว่า
กินอย่างเดียวพอลูก
น้อง white หรือ red อร่อยกว่า
ไว้
จริงเหรอ white หรือ red อร่อยกว่าคะ
ไว้
น้องอย่าลืมนะ เอาลูกใหญ่ๆนะ โอเค <laughs> ชอบมากเลยหมา <laughs> หน้าตานาล่าแบบฟินมากอะ
นี่ถ้าเลมี่มาเลมี่คง <laughs> เก็บสนุกเลยนะเลมี่อ่ะ
เออ อุ้ย อันนี้เป็นแมงเด้อ นี่ตาดู ถ้าเผื่อมันเป็นแบบพวงใหญ่ๆอ่ะ พวงใหญ่ๆแบบเนี้ย ลูกมันจะเล็กหน่อย แต่ถ้าเผื่อมันโดดไปแบบพวงเล็กๆอ่ะ มันจะลูกโตหน่อย
โอ้โห มันดูน่ารักจัง
อะไร
อุ๊ย
ให้มันดูน่ารักจังเลย
อยากเก็บจังมันมีเป็นแบบบล็อกอยู่ข้างบนเลย
มันดูน่ารักล่ะ โอ้ยเนี่ยแปะ อยู่นี่นี่เอง ไหน ได้เต็มถังยัง เออ
หาลูกใหญ่ๆ
red กับ white ใช่ แต่รสชาติต่างกันเลยนะ
อืม
white นี่ มันเป็นเอกลักษณ์
อืม
ฝั่งนี้เป็น red สวยมากเลย ชิมสักลูกสิ สองลูก วันนี้ฝนตกไปปล่อยล้างเชอรี่ไปในตัวเลย ไหนแปะอยู่ไหน ไม่เห็นเลย
นี่
ไหน
ใช่เอ๋
เฮ้ย แปะ
ดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้โห
เอาไปเลยให้เด็กๆเลย
อ่ะ นี่เก็บมากิน
ไปหนึ่งส่องหนึ่งหนึ่ง
นี สูงสูง อิ่มยัง อิ่มยังคะ
อยากไป
เอาลูกใหญ่ๆนะ อร่อย อร่อย ลูกเล็กให้มันโตไปก่อน
นี้
อร่อยไหมคะ ไหนเต็มถังยัง
โอ้ยได้นิดเดียวเอง จะไปเก็บแดงด้วยไหม
อืม mix
mix รวมๆกันไปเลยนะ
กันไป ได้ขนาดไหนละดูสิ โอ้ไหนของน้องขนาดไหน โอ้เอาไปฝากใครเนี่ย
Let me see.
นี่จะไปเก็บ red cherry ต่อครึ่งครึ่งอร่อยไหม
I just wanna climb.
โอ้ย อุ้ย เมื่อเช้าปะปีเตรียมอันนี้มา ข้าวเหนียวหมูทอด อร่อยไหมฮะ อะไรอร่อย
สารละลายดั้ง อากงบอกสารละลายดั้ง
กินแล้วดังหาย
<laughs> ไม่มีดั้งเลยคราวนี้ น้องหายใจไม่ออกแน่เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอากับคุณหมอ
<laughs>
แล้วก็มีนักเก็ตของ
แซ่บไหม
แมคโดนัลล์
ไม่
ไม่แซ่บเหรอ
อร่อยสิ
ไปปะปีทำนี่ โคตรอร่อยเลยจะบอกให้ อ่ะ
And hamburger.
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ข้าว เหนียว
เบอร์เกอร์อ้ำเลย
A little burger.
มินิเบอร์เกอร์ ยำยำยำไหม
Yeah.
เย้
ไหนมามีหายไปตั้งนาน
ได้ครึ่งถังเลย
ครึ่งทาง
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนถังใหม่ไป แต่ได้แต่ไว้อยู่ข้างล่างเลสอยู่ข้างบนนิดเดียว
นั้นขาว นี่ใครเก็บน้อง
น่าจะ
น้องเจ็บ น้องตัวเตี้ยงอะ
เก็บมันนะ น่ารักจัง
เจอแต่ลูกเล็ก
แต่ว่าลูกใหญ่ๆก็อยู่ตรงด้านล่างกันเยอะนะ
ๆลูกที่มันแบบใบไม้บังอ่ะมันจะขาวๆหน่อยแต่
เป้งๆเนี่ย
น้องเลือกลูกเล็กออกไหม
อันนี้มันแดงหน่อย
Jesus Christ, look at that. Oh my.
เป็นพวงสวย เลย
You can't even see a leaf.
เป็นพวงองุ่นอยู่เนี่ย
นี่ อันนี้ก็กลางๆ
แล้วยิ่งแดงยิ่งอร่อยด้วยนะ
อันนี้ใหญ่อยู่นะ
เรามา นั่งพักกันก่อนกินเหนื่อยยังคะลูก ยังเหรอคะจะกินเหนื่อยยัง กินเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเนาะ นี่มันมีตั้งใจเก็บมากเลย ข้าวเหนียวหมูทอดจะหมดยัง จะหมดยัง
นิตา นิตา
แบบ เอาอัน white cherry หรือว่า red cherry
ตั้งใจเก็บเหมือนกันเลย
White and red.
แปะพอแล้วเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
น้องชอบ white and cherry
แปะพอแล้ว น้องชอบ red หรือ white cherry มากกว่า
นั่นไม่ใช่ของเรานะ red และก็ white
สองงานเลยเหรอ เจ๊
ถ้าชอบแค่ white
ไปฝากตาอีหน่อย
ชอบแค่ white ใช่ไหมภารกิจวันนี้สำเร็จไหม
สำเร็จค่ะ
สำเร็จแล้วล่ะค่ะ กินอิ่มยังกินเชอรี่อิ่มไหม
ยัง
ยังเหรอโอเคเอากลับบ้านไปกินต่อ แล้วน้องอ่ะ น้องกินเชอรี่อิ่มยัง
No.
ยังเหรอ
Yeah. Yes.
กินจนหมดสวนเลยไหม
No.
No
ซีเราเอามาทั้งหมดกี่กิโล
ของลิตาอันเล็ก
เราไปฝากใครบ้างละ
แม่กับไมกี้กับเล
เก็บต่อไหมพี่
แล้วก็ใครอีก
ไปเรื่อย
อาอี
ใครนะ
อาอี
อาอีโอเค
แล้วก็เจแจน
เจแจน อุ๊ยมีเด็กไม่อิ่มอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอ้ยแอบกินแอบกินแอบกิน อุ้ย อร่อยไหมคะ
ของลิต้าคือถัง small
กินให้หมดถังเลยนะ
ของลิต้าถัง small เล็กหมดเลย
โอ้นี่มืออาชีพเขาเก็บกันอย่างนี้ เขามีกรรไกรเล็กด้วยอ่ะ
นี่ อันนี้เราเสร็จแล้ว เราเอากล่องไปแพ็คกันนิต้าช่วยอาแปะถือได้ไหมคะ
เราต้องเทปเป็นเอา
อ้าวนี่
แล้วเราก็มาแพ็คเชอร์รี่เราใส่กล่อง
อ้าวเนี่ย
นี่ของอาแปะ
ดูนะมันจะได้เท่าไหร่
อาแปะจะได้เต็มบล็อกไหม
Oh my goodness เอ้ not too bad เอ้
โอ้โอเค
not too bad
เดี๋ยวเราเข้าไปแพ็คกันข้างใน แพ็คใส่บล็อก แล้วเราก็มาสกอตเทป ลูกชา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกัน
โอเค
ไป let's go อันนี้ของเรา
ที่นี่กิโลละ8 ดอล โอเค บอกว่าเท่าไหร่
เนี่ย ไป
จ่ายเงินเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่
47 เหรียญ
กี่โลนะ5 โลกว่า
5 โลจุด5.9 โล
สองกล่องนี้
ตีว่า 6 โลแล้วกัน
เรียบร้อย
เฮ้36เกือบเต็มกล่อง
36 เต็มกล่อง วันนี้ mission complete
ลิต้ากับมามีด้วยกันเป็น47
ขนาดนี้นะถ้าไปซื้อ Coles Woolworths นะ ได้แค่นี้
เออ
3 ถุง
ใช่ เก็บเองได้เยอะกว่าอีก
เออ
ไม่ไปยุ่งของเขา
mission complete
เออ
ถือว่าโอเคไป
เซลฟี่หน่อยไหม
โอเค
ทั้งที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะ
น้อง ยังไม่ได้ร้องเพลงเชอรี่เลย
เออเชอรี่เชอรี่เชอรี่
ยังไม่ได้ร้องเพลงเชอรี่เลย
เดี๋ยวเอาแปะไปเก็บลูกเชอรี่มาให้ก่อนเดี๋ยว
ไหน ไหนเอาเชอรี่เชอรี่หน่อยแล้ว
ถือเชอรี่แล้วเดี๋ยว
ไม่เอาแล้วเหรอ
เอาแปะคนไหนเต้นด้วย
นี่
ชี้ดิแปะคนไหน
นี่ไงอันนี้เต้น
อันไหนเชอรี่เชอรี่ดิ
เจ๊
เจอรี่เจอรี่
มาลูก
ไว้ ไว้เจอรี่เจอรี่
ไหนเชอรี่เชอรี่เลย no ไม่เอา อ่ะให้แปะเต้นให้ดู